ด้าหิวไหม ด้า เนี่ย หิวไหม มา ด้า ด้ามานี่เร็ว มา ด้า มา ไม่มีอะไรแล้วมือไม่มีอะไรละ มา หิวใช่ไหม แล้วหนูไปค้นขยะทำไม ฮะ ค่อยๆหมอบมา ค่อยๆเอาใจเขา นี่ นี่ ทำไมอ่ะ ฮะ อ๋อ ขอร้อง ขอร้อง จะตีเอาไหม จะตีเนี่ย ตีได้ไหม ตีแพนด้าได้ไหม ฮะ แม่ตีแพนด้าได้ไหม หืม ไม่ต้องมาเล่นเท้าเขาเลย ตีแพนด้าได้ไหมเนี่ย ตีเนี่ย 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 พอเขาจะตีก็ควักมือเขาไว้ เนี่ย ปลาจัง ปลาแดกเนี่ย หืม เนี่ย หืม ทำไมเนาะ ฮะ หิวเหรอ หิวเหรอ เดี๋ยวแม่เอา อาหารให้ เนี่ย เนี่ย เอาใจเขา นั่น นั่น เอาใจเขา นี่เนี่ย นี่เนี่ย อืม อืม เนี่ย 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 อีหมาเนี่ย เนี่ย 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 อีหมาเนี่ย เนี่ย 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 หมาเนี่ย เฮ้ย น้ำ จมูกกระเด็นใส่แม่ มึงนี่ อะ ทำไม ทำไม ไอ้แพนด้า อือ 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 สาวแพนด้าเนี่ย สาวแพนด้าเนี่ย วันนี้ไม่ไปหาผู้บ่าวเหรอ ฮะ สาวแพนด้าแม่เนี่ย อือ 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 สาวแพนด้าเนี่ย มันอ้อนอะไรวะ อยากได้อะไร หืม สาวแพนด้าแม่อยากได้อะไรเนาะ อยากได้อะไร เนี่ย มาอ้อนแม่อยู่เนี่ย หืม โอ้ มาอ้อนทำไมเนี่ย ฮะ ฮะ อ้อนแม่ทำไมเนี่ยวันเนี้ย ฮะ ฮะ อ้อนเป็นพิเศษเลย อ้อนเป็นพิเศษเลยวันเนี้ย ฮะ นี่ นี่ เอ๊ะ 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 ทำไมอ่ะ เอ๊ะ ทำไม เนี่ย เนี่ย ใครค้นขยะจะตีเนี่ย เนี่ย เนี่ย จะตีเนี่ย ใครค้นขยะ รู้ตัวนะ เขารู้ตัวนะเนี่ย ถามว่าใครค้นขยะนี่รู้ตัวลุกขึ้นก้องแก้งเลย นี่ มา มานี่มา มารับ มีคดีกับแม่อยู่นะ มารับจงมารับความผิด สวยนะแกสวยนะ อืมเนี่ย ตีเนี่ยตีตีสักโป๊ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตีสักโป๊ะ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 ตีหมามันเนี่ย เนี่ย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 ตีหัวหมาเลยเนี่ย ตีเลยเนี่ย อ่ะ กัดเลยกัดไม้เลยอ่ะ อ่ะ นี่หมาจิ้งจอกเนี่ยหมาจิ้งจอก หมาน้อยหมาจิ้งจอกเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยตีตีมันเนี่ยตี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 ทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งใหญ่แล้วทะลึ่งแล้ว เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยตีตัวมันเนี่ยตีตีตูดมันเนี่ยตีตูดมันเนี่ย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  มาเนี่ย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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเหมือนจะรู้นะ ตีตีตีมันเนี่ยตีเนี่ยดูขนดูขน ยังไม่ได้อาบน้ำให้เลย เนี่ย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  เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย หมาพันธุ์บางแก้ว นั่ง แพนด้านั่ง นั่ง นั่ง หวัดดีแม่หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะอ๋อเนี่ยหวัดดีหวัดดีข้างนี้ข้างนี้เออ <laughs> หวัดดีอีกหวัดดีหวัดดีข้างนี้เออหิวไหมหิวไหมลูกหิวไหม หิวไหม อืมดูสิตาหวานตาสวยเชียวมา สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ มาอ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ อ่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณเขาก่อนขอบคุณแม่ก่อน ขอบคุณค่ะเก่งมาก เก่ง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  คนเก่งของหมาหมอม มอมมอม อืม เฮ้ย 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 อาบอาบอาบตาเขาหน่อยตาเขาหน่อยสวยเซ็กซี่ เสียงใคร เสียงใครมันมาเห่าแถวนี้วะ ใช่ไหมเสียงใครมันมาเห่าแถวนี้เนี่ยมาซ่ากับหนูแถวนี้เนี่ย อืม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 คันเหรอคันเหรอเธอ เหรอ คันเหรอเธอสวยเชียว ซ่าเชียว ซ่าซ่าซ่า ชูซ่าชูซ่าชูซ่า ชูซ่า ฮัลโหลแพนด้า ด้า ด้าจ๋าแพนด้า หาใครหาพี่แพนด้าเหรอลูกหืม หาพี่แพนด้าเล่นด้วยเหรอ หาเพชรหาติ เดินไปหาติไปใต้ท้องรถนู่นน่ะ เขาชอบอยู่ใต้ท้องรถอะลูก อี เสียงนิดเดียว ฮะ ไหน เสียงน้อยๆ หากินหญ้าแล้วทีเนี้ยหิวนม ดูสิจะกินอะไร ไม่ได้ให้กินนม เงียบเงียบเงียบทำท่า มีฟันแล้วนะเนี่ย เกิดได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ดมกลิ่น ไอ้กลิ่นหญ้าเป็นยังไงอันไหนกินได้อันไหน อันไหนฉุนอันไหนหอมอันไหนหอมที่กินได้ เอ๊ะเอ๊ะ